มาดูวิธีการประกอบน้ำพุรุ่นนี้กันนะคะ อุปกรณ์ที่ได้รับก่อนเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะมีตัวน้ำพุค่ะ มีฝาน้ำพุนะคะ ทุกคนนี่ค่ะฝาน้ำพุนะคะ แล้วก็จะมีหัวน้ำพุนะคะ มีปั๊มน้ำมีหัวอะแดปเตอร์ไฟค่ะ ขั้นตอนแรกในการประกอบค่ะมาเริ่มกันเลย เราก็จะเอาปั๊มน้ำกับสายไฟนะคะ ที่อยู่กับหัวน้ำพุเนี่ยมาเสียบใส่กับฝาน้ำพุแบบนี้นะคะ เอาใส่ลงไปเลยนะคะ ตรงนี้จะมีเกลียวมีตัวหมุนอยู่นะคะ มีตรงสั้นตรงยาวนะทุกคนก็คือวางให้มันตรงล็อกกันนะคะ พอวางตรงล็อกแล้วแล้วก็หมุนทุกคน พอหมุนเสร็จเนี่ยมันก็จะแน่นนะวางให้ตรงล็อกแล้วหมุนแล้วคือมันก็จะแน่นแบบนี้เลย มันจะมีจุดสังเกตอยู่ มันจะเป็นแบบสั้นกับแบบยาวอ่ะทุกคนลองดูนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยตรงนี้นะคะ เอาปั๊มน้ำกับสายไฟค่ะมาเสียบเลย สายไฟเสียบต่อกับสายไฟ ปั๊มน้ำเสียบต่อกับสายยางปึ้ง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ แบบนี้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะเอาสายไฟเส้นยาวนะคะ ที่ติดอยู่กับปั๊มน้ำเมื่อกี้นี้แหละ มันจะมีสายไฟเส้นยาวอยู่นี่ค่ะ ให้เรานะคะแกะเอาเอ่อที่พันที่มัดไว้ออก แล้วก็เอาสายไฟเนี่ยใส่เข้าไปในรูของน้ำพุนะคะ ใส่ไปเลยยัดยัดยัดใส่เข้าลงใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาเอาออกจากทางตูดของน้ำพุตรงนี้กันค่ะ ดึงเอาออกมาแล้วก็ปิดจุกสีดำซะ ตรงนี้ปิดไปเลยนะคะ เติมน้ำใส่เข้าไปให้ท่วมปั๊มน้ำหรือว่าไม่ให้เกินขอบสีดำอ่ะทุกคนเติมใส่ไปให้ท่วมปั๊มแล้วนะคะ ก็มาดูไฟที่เราใส่มาเมื่อกี้นี้เนี่ย เราจะต้องมาเสียบต่อกับหัวอะแดปเตอร์ไฟก่อนนะคะ จะมีตัวหมุนล็อกด้วยนะคะ ก็คือหมุนล็อกให้แน่นไปด้วยค่ะทุกคน และรุ่นนี้นะคะจะมีรอยต่อของตัวน้ำพุด้านบนนะคะเป็นรอยแบบนี้นะทุกคน แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะ มันเป็นรอยต่อเป็นเทคนิคการประกอบน้ำพุชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ พอเราเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยมันจะมองไม่เห็นรอยค่ะทุกคน ถ้าทุกคนได้รับไปแล้วเห็นรอยแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะพอเสียบปลั๊กแล้วก็จะมองไม่เห็นรอยแล้วนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติสวยงามปกติเลย